สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบภูมิภาคนะครับในห้วงวันที่ ห้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีการสืบสานงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับซึ่งหลายพื้นที่ในทุกอำเภอนะครับก็ได้เตรียมความพร้อมในการตกแต่งเรือพนมพระเข้าร่วมในกิจกรรมนี้เช่นเดียวกับพื้นที่ของตำบลตะปานอำเภอพุนพินแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับได้มีการดึงเอาพี่น้องชาวมอญและก็ชาวพม่าร่วมกับชาวชุมชนนะครับในการมาตกแต่งเรือพนมพระเพื่อที่จะสร้างการมีส่วนร่วมและก็สร้างความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนด้วยติดตามเรื่องนี้ได้ในรายการรอบภูมิภาควันนี้ครับ คุณผู้ชมครับและขณะนี้นะครับรายการรอบภูมิภาคของเราก็ได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการสองท่านนะครับท่านแรกท่านนายอำเภอพุนพินครับท่านไพศาลตรีธัญญาครับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของพื้นที่ที่นี่นะครับท่านชาคริตศรีพิรมมิตรนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็เป็นผู้นำชุมชนบ้านบนไร่ด้วยครับสวัสดีทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นที่ท่านนายอำเภอนะครับให้ท่านได้พูดถึงความตื่นตัวและก็การให้ความสนใจของพี่น้องประชาชนชาวพุนพินในการร่วมกัน
ครับผม
ทำรงไว้ซึ่งงานชักพระครับผม
ก็ ถ้าพูดในภาพรวมเนี่ย
ครับ
ต่างด้าวของอำเภอพุนพินเนี่ยทั้งสิบหกตำบลนะครับ
ครับ
ก็มีจำนวนไม่ต่ำกว่า สามหมื่น นะฮะ
อืม
จากประชากรทั้งหมดก็เกือบเกือบแสนคนนะครับทั้งสิบหกตำบลนะครับทีนี้
ครับ
ในปีหน้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย
ครับ
ที่เราต้องเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นะครับแล้วก็เรื่องแรงงานต่างด้าวที่มาทำงานอยู่ใน เมืองไทยโดยเฉพาะยิ่งพุนพินเนี่ยก็มีจำนวนมากนะในโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ก็ดีนะในสวนปาล์มสวนยางอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นในการที่เราจะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ระหว่าง สามชาติเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเป็น
ครับ
ประชาคมอาเซียนด้วยกันเนี่ย
อืม
ก็น่าจะ ดึงเอาวัฒนธรรมเรื่อง งานชักพระ
ครับ
นะครับมาร่วมเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
อืม ครับ
แล้วก็ทั้งหมดนี่คือนับถือศาสนาพุทธทั้งหมด
อืมครับ
ก็จึงจึง เป็นความประสงค์ของจังหวัดด้วยแล้วก็อำเภอด้วยที่ให้มีการแลกเปลี่ยน
ครับ
เรียนรู้แล้วก็ได้สืบสานวัฒนธรรม
ครับ ก่อนหน้านี้พี่น้องชาวแรงงานต่างด้าวหรือว่าชาติอื่นๆได้เข้ามามีส่วนร่วมในลักษณะแบบนี้มากน้อยเพียงใดครับท่านครับ
ครับ ก็มีฮะโดยเฉพาะยิ่งอย่างอย่างบ้านบางเบาเนี่ยซึ่งมีผู้ใหญ่ชาคริตศรีบรมมิตรเนี่ย
ครับ ครับ
ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ให้ความเป็นกันเองเพื่อ
อืม ครับ
ได้มีความปรองดองสมานฉันท์ตามนโยบายรัฐบาลส่วนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการที่จะร่วมกันประกอบอาชีพโดยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในพื้นที่เนี่ย
อืม ครับ
รวมกระทั่งถึงเรื่องยาเสพติดมันก็แก้ไขปัญหาได้นะครับเพราะนั้นก็ในจุดเนี้ยมันจะเป็นหมู่บ้านที่
อืม
ริเริ่ม
ครับ
นะครับที่จะนำ วัฒนธรรมเหล่านี้ไปไปสู่อาเซียน
อืม
นะครับ
ครับ ไปกันที่ท่านผู้ใหญ่ชาคริตกันบ้างครับ ให้ได้เล่าถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่นะครับ ประกอบด้วยกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเองผู้ใหญ่ชาคริตศรีพรหมมิตรนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลตะปานบ้านบางเบา
ครับ ครับ
ความเป็นมาของหมู่บ้านบางเบานะครับสืบเนื่องจากบ้านบางเบาเนี่ยอยู่ติดกับแม่น้ำตาปี
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานะครับจากอดีตผู้ใหญ่บ้าน สองสามท่านที่ผ่านมา ก็ได้มีการจัดทำรถพนมพระ ออกเข้าสู่ ในงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
เป็นประเพณีสืบเนื่องกันมายาวนาน ประเพณีชักพระทอดผ้าป่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีมาประมาณร้อยกว่าปี มาในปีนี้ผมเล็งเห็นว่า พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องคนในชาติหรือว่าคนไทยเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็มีความสมัครสมานสามัคคีกัน
ครับ
ก็คิดได้เริ่มด้วยกันว่าปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกี่ยวกับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าเนี่ย เราในหมู่บ้านเราซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ติดชายฝั่งแม่น้ำตาปี
ครับ
ซึ่งเป็นสายน้ำแห่งชีวิตของชาวบ้าน ที่สืบทอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกันมายาวนาน
ครับ
ผมเองก็ได้ประสานกับท่านนายอำเภอพินท่านไพศาลตรีธัญญานะครับเกี่ยวกับการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของ หมู่บ้านเราหรือเกี่ยวกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้ประเพณีการ ชักพระทอดผ้าป่าเนี่ยให้คงอยู่สืบไป
ครับ อืม
แล้วก็ได้ตัดสินใจในการทำรถพนมพระ
อืม
ซึ่งได้ปรึกษากับท่านนายอำเภอว่าปีนี้ จำเป็นเป็นอย่างยิ่งซึ่งขณะนี้การบริหารจัดการประเทศ จากคณะคสชเนี่ยซึ่งมีนโยบายอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการเกี่ยวกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์
ครับ
แล้วก็ในพื้นที่อำเภอพุนพินตามที่ท่านนายอำเภอได้รายงานว่ามีพี่น้องแรงงานต่างด้าวอยู่ไม่น้อยจาก สามหมื่น คน
ครับ
ทั้งสิบหกตำบลนะครับก็ได้มีความคิดกันว่าทำอย่างไร ให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะพี่น้องชาวมอญชาวพม่า ที่มาทำอาชีพ เป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นผู้รับจ้างกรีดยางในพื้นที่ของอำเภอพุนพินเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วม เกี่ยวกับงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า เพื่อเป็นการสนับสนุนและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้สำเร็จผลตามนโยบายของรัฐบาล และในส่วนหนึ่งต้องการให้คนที่มาอยู่ในชาติตามนโยบายของรัฐบาลขณะนี้นะครับที่ประกาศว่าเป็นการสร้างความปรองดองสร้างสร้างความสมานฉันท์ คืนความสุขให้กับคนในชาติ ซึ่งผมเป็นผู้ใหญ่บ้านได้หารือกับท่านนายอำเภอว่าคนในชาติก็หมายถึงคนที่มาอยู่ในชาติ
ครับ
ก็ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะพี่น้องคนไทย แต่เห็นว่าพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่หลายคนก็อยากจะเข้ามาร่วมกิจกรรมที่เรานับถือศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาเดียวกันนะครับเพื่อได้ รักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีของชาติบ้านเมืองเราของไทยเราไว้
ครับ อืม
ให้สืบต่อกันไปยาวนาน
อืม
ก็ได้พูดคุยกับผู้นำของพี่น้องแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะพี่น้องชาวมอญสัญชาติพม่า
ครับ
พี่น้องชาวพม่าสัญชาติพม่า
อืม
ที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยกันหลายปีนะครับที่เข้ามาประกอบอาชีพอยู่ก็ผมอยากให้พี่น้องเหล่านี้นะครับได้รู้จักคำว่าเมืองไทย
ครับ
ได้เห็นความสำคัญของเมืองไทยและอยากจะเห็นอยากให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่เมืองไทยได้เห็นว่าคนไทยก็ให้โอกาสกับเขา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางรัฐบาลที่ผ่านมาหรือรัฐบาลปัจจุบันนะครับก็ยังยึดมั่นตามนโยบายของ เกี่ยวกับเรื่องประชาคมอาเซียน
ครับ
ผมกับท่านนายอำเภอก็ได้คิดกันว่าถ้าอย่างนั้น เราจำเป็นที่จะต้องใช้ โอกาสที่มีอยู่
ครับ
คือประเพณีการชักพระทอดผ้าป่าและแข่งขันเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
เป็นการโปรโมทจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้พี่น้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รู้จัก ให้พี่น้องทั้งประเทศได้รู้จัก และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดให้พี่น้องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะอำเภอพุนพิน
ครับ
หรือทั้งประเทศ ได้เห็นความสำคัญของ ประเพณีวัฒนธรรมของเมืองไทย เพราะอย่างน้อยๆเขาที่เข้ามาอยู่ที่ประเทศเราเขาจะได้กลับไปบอก
อืม
หรือว่าสื่อสารไปยังประเทศเพื่อนบ้านประเทศของเขา
ครับ ครับ
ให้เห็นความสำคัญกับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
ครับ
ถ้าผมได้หารือกับท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอก็ได้นำเรื่องดังกล่าว ไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านฉัตรป้องฉัตรภูติ
ครับ
ท่านก็เห็นด้วย
อืม
เกี่ยวกับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องประเพณีชักพระทอดผ้าป่า
ครับ
ผมเองซึ่งเป็นกำลังหลักในพื้นที่ ได้รับคำบัญชามาจากท่านนายอำเภอก็จำเป็น
ครับ
ที่จะต้องประกอบรถพนมพระขึ้นมา
อืม
เพื่อออกสู่ประเพณีการชักพระทอดผ้าป่า
ครับครับ
และขณะนี้ยังเหลือเวลาอีกไม่กี่วัน
ครับ
ก็วันนี้ก็ยืนยันว่าในพื้นที่บ้านบางเบา ในพื้นที่อำเภอพุนพิน ราษฎรในท้องที่พร้อมด้วยพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็มีความพร้อม ที่จะเข้าไปจัดกิจกรรมเรื่องกับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าในบริเวณของจังหวัดสุราษฎร์ธานีตามที่กำหนด
ครับ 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 อย่างที่เราเห็นเรือพนมพระอยู่ข้างหลังเนี่ยครับตอนนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับท่านครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้ผมยืนยันว่าเสร็จไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนี้ยังเหลือในการทำสีนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ
อ่า ครับ
และเรือพระของสำนักสงฆ์บ้านบนไร่หรือว่าบ้านบางเบาขณะนี้
ครับ
เราก็จัดตามแบบ
อืม
ที่ทางคณะกรรมการ
กำหนดไว้
กำหนดไว้
ครับ ครับ
ทุกรูปแบบตั้งแต่ขนาดเรือนะครับตั้งแต่ความยาวตั้งแต่มีคนขบวนการล่าพระชักพระทอดผ้าป่าเนี่ยเข้าสู่กระบวนการแข่งขันทุกรูปแบบ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับท่านนายอำเภอครับ
นะครับ
ท่านจากหลังจากที่ลงมาในพื้นที่แล้วก็ได้ดูการทำงานร่วมกันระหว่างผู้นำชุมชนที่นี่กับพี่น้องชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นไงบ้างครับท่านครับผลที่ออกมา
ก็ อยากจะเรียนว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบหนึ่งร้อยสิบเก้าปีของอำเภอพุนพินนะก่อตั้งมา
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็เป็นปีที่ เสด็จพ่อรัชกาลที่หกพระราชทานนามครบ
ครับ
เก้าสิบเก้าปีพระราชทานนามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะแล้วก็แม่น้ำตาปีเพราะฉะนั้นปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เราจะต้องระลึกถึงสถาบันและพระมหากรุณาธิคุณของ
ครับ
พระมหากษัตริย์
ครับ
แม้กระทั่งพื้นที่ตรงนี้นะก็เสด็จพ่อรัชกาลที่หกก็ได้สงวนไว้ให้ พี่น้องประชาชนนะที่ไม่มีที่ดินทำกิน
อืม
เนี่ยมันจะโยงใยระหว่างวัฒนธรรมกับสถาบัน นะครับแล้วก็ เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในเสาของประชาคมอาเซียนใช่ไหมนอกจากความมั่นคงนอกจากเศรษฐกิจเราอย่าไปมองเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว
ครับ
มันต้องมองให้ครบทั้งวัฒนธรรมด้วยความมั่นคงด้วย
ครับ
เพราะสิ่งที่บ้านบางเบาทำไปก็เหมือนว่า สารเรื่องความมั่นคงภายใน
ครับ
ระหว่าง ชาติมอญพม่าที่มาทำกินอยู่ตรงนี้ เราจะเห็นได้ว่าบางพื้นที่เนี่ยถ้าหากเราไม่มีการประสานงานเนี่ย เห็นว่ามีการทะเลาะวิวาท นะครับในในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ดีนะครับแต่ที่นี่ไม่มี
ครับ อืม
เพราะนั้นก็เป็นเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ครับ
ที่ที่หมู่บ้านอื่นๆจะได้นำไปพัฒนาเรื่องความปรองดองความสามัคคีระหว่าง
ครับ
ชนชาติที่มาอาศัยอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงนะ
ครับ อืม ครับ ครับ ก็ถือได้ว่า
ตั้งแต่ดั้งเดิมจนกระทั่งปัจจุบัน
ครับ ทำงานด้วยกันแล้วก็มีความสามัคคีเกิดขึ้นทั้งมอญพม่าและก็ไทย
นะครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มาร่วมกันสืบสานงานประเพณีด้วย
ครับที่นี่จะไม่มีการทะเลาะวิวาทกันเรื่องยาเสพติดก็จะไม่มี
ครับ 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 เพราะฉะนั้นชุมชนไหนสนใจก็อาจจะมาดูได้เป็นต้นแบบนะครับ
นะครับ
เราจะพักกันก่อนสักครู่นะครับ เราจะกลับมาในช่วงต่อไปของรายการว่าเราจะมีริ้วขบวนที่สวยงามอย่างไรกันบ้างกับเรือพนมพระลำนี้กันครับ
เที่ยวเมืองร้อยเกาะเลาะคลองร้อยสายไหว้พระร้อยวัดมหัศจรรย์เมืองคนดี เทศบาลนครสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญชวนประชาชนร่วมสืบสานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ริมเขื่อนแม่น้ำตาปี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พบกับการจัดพุ่มผ้าป่าหน้าบ้านหนึ่งเดียวในประเทศไทย ร่วมพลังศรัทธาบุญชักพระทางบก ชักพระทางน้ำ และการแสดงแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ตระการตา อย่าลืมมาพบกันที่เมืองคนดี ห้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ กับงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
และโดยความร่วมมือของชุมชน โดยการนำของผู้ใหญ่ชาทิต ผมได้อาสามาช่วยตกแต่งเรือพนมพระลำนี้ เพื่อร่วมประเพณี แล้วก็ ใช้เวลาในการทำงานประมาณ สองถึงสาม เดือน เอกลักษณ์ก็คือว่าเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ฮะเป็นของชาติไทยอยู่แล้วประจำชาติของเรา แล้วก็นำชาวมอญชาวพม่ามาร่วมในขบวน ก็เชิญกันมาร่วมประเพณี ท้องถิ่นเราให้มากๆฮะ แล้วก็เน้นความสามัคคี โดยความตั้งใจของผู้ใหญ่ชาคิดนะฮะ
មងៃរ៉ាផាដា យើកកោពុយមនតញីកំឡាញអោបដកឆ្នាំណៅពុយក្លែងអាផាញ់ក៏សហតដកផាងក្លាញ់ណៅកោយរគុណកោពុយឈើញាត់អាគិតបរាញ់ពុយដកកចងចមួណៅកោយរអាមកក៏សហតដកហតៈน้ำហតណៅទីដកណែដហមនេះនកគួនដរ៉ាត់បងបាវណកោអើពុយតនតឡាញនេះនកគួនតនតឡាញភោចប្រមួយណាណែក៏លមៀងមេតាមកសាយកំរោជើប្រាញ់បុយតទីគុណកោបុយតញងក៏គេតងតញីសកោញងក៏គេគេសៃកមោញីមួក៏ញីមួកោញងគេឆាក់កឡមើតញីកោក៏ទីព្រោះម៉ែរេសិរកែអូក្លែងនេះកំឆាប់បានណោរោ។
กลับมาสู่ช่วงหนึ่งของรายการรอบภูมิภาคนะครับยังคงพูดคุยกับท่านนายอำเภอไพศาลตรีธัญญานายอำเภอพุนพินนะครับและก็ผู้ใหญ่ชาคริตศรีพิรมมิตรนะครับพูดคุยกันต่อถึงเรื่องของการสืบสานงานประเพณีชักพระนะครับโดยนำเอาพี่น้องชาวมอญและก็พม่าในพื้นที่มาร่วมด้วยนะครับไปที่ท่านผู้ใหญ่ชาคริตกันต่อนะครับให้ท่านได้เล่าถึงกิจกรรมวันนั้นที่จะเกิดขึ้นที่เราจะมีการแต่งกายด้วยชุดแต่งกายประจำชาติของพี่น้องชาวมอญด้วยเป็นไงบ้างครับ
นะครับตามแนวคิดอ่ะ
ครับ
ผมก็ได้ทำโครงการ นะครับนำเสนอท่านนายอำเภอไป
ครับ
ก็หมายถึงว่าท่านนายอำเภอฟินนายไพศาลตรีธัญญา
ครับ
เพื่อท่านนายอำเภอได้รับทราบว่า เพราะผมก็ยังเป็นห่วงเรื่องตัวบทกฎหมาย
ครับ
เกี่ยวกับที่พี่น้องแรงงานต่างด้าวจะออกไปสู่พื้นที่เนี่ย
อ่า
เราก็คำนึงว่าถ้าไม่มีพาสปอร์ตหรือไม่มีบัตรในกลัวจะเป็นปัญหาใช่ไหมครับก็ตอนนี้ผมก็นำเอาแรงงานต่างด้าวมาพูดคุยกัน
ครับ
แล้วก็ได้เช็คแล้วก็ได้สัมภาษณ์แล้วก็ได้ขอดูหลักฐานทั้งหมดก็ปรากฏว่าพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่กับปฏิบัติถูกตามที่ทางราชการหรือทางรัฐบาลกำหนด
ครับ ครับ
ก็ได้ รายงานท่านนายอำเภอไปว่า มาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว นะครับเรื่องเพื่อสนับสนุนประเพณีชักพระทอดผ้าป่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีและแข่งขันเรือยาวเนี่ย
ครับ
ให้เป็นภาพใหม่ให้เป็นสิ่งที่ปรากฏใหม่ขึ้นมาเพราะแต่ละครั้งครับแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเองซึ่งเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ยังไม่เคยเห็นว่ามีพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ได้ไปร่วมกิจกรรมดังกล่าว
อืม
ก็ได้หารือกับท่านนายอำเภอแล้วเสร็จก็ท่านนายอำเภอก็ได้นำเรื่องไปรายงานกับท่านผู้ว่าการจังหวัด ก็หลังจากนั้นจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้โทรศัพท์มาคุยกับผม บอกกับว่าผู้ใหญ่สามารถดำเนินการได้เลย
ครับ
เรื่องพี่น้องแรงงานต่างด้าวเดี๋ยวทางจังหวัดจะดูแลให้เรียบร้อย
อืม
ก็ในเมื่อผมได้มีกำลังใจมีฝันกำลังใจที่จะตั้งใจทำภาระหน้าที่ตรงนั้นขึ้นมา ก็ได้นัดหมายพี่น้องแรงงานต่างด้าวเข้ามาพูดคุยกัน
ครับ
มาหารือกัน ก็ได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าพี่น้องชาวมอญ ก็ต้องแต่งชุด มอญก็หมายถึงว่าอยากให้พี่น้องได้คนที่พบหรือได้พบเห็นเนี่ยเห็นว่าคนสัญชาติมอญหรือพี่น้องชาวมอญเนี่ยเขาแต่งตัวกันยังไง
อืม ครับ
นะครับแล้วก็พี่น้องชาวพม่า ก็แต่งตัวชาวพม่า
ครับ
แบบดั้งเดิมของเขา
อืม
แล้วก็พี่น้องชาวไทยเนี่ยก็ตกลงกันว่าใส่ชุดไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าสามสัญชาติเนี่ยซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแล้วก็นับถือศาสนาพุทธเหมือนกัน
ครับ
นะครับเราก็ต้องจับมือร่วมกันที่ว่าจะเข้าสู่ประเพณีชักพระทอดผ้าป่า
อืม
เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีมายาวนานเป็นร้อยปี
อืมครับ
ก็ตรงนี้เองนะครับผมก็ได้ข้อคิด จากทางท่านนายอำเภอจากทางท่านผู้ว่า
อืม
เพื่อได้สานต่อกับคนในพื้นที่หรือกับแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ได้กำหนดกันชัดเจนว่าวันที่หลังจากวันนี้นะครับเราจะมีการซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมกันเกือบทุกวัน
ครับ ครับ
อย่างน้อยพี่น้องแรงงานต่างด้าวทั้งมอญและพม่าและพี่น้องคนไทยที่เข้าชื่อกันไว้แล้วเนี่ย
อืม
จะต้องมาซักซ้อมกันให้เกิดความพร้อมให้มากที่สุด
ครับ
เพื่อให้เกิดความสวยงาม
อืม
นะครับและก็เพื่อจะได้เป็นแบบอย่าง
อืม
ของพี่น้องที่ได้พบเห็น
ครับ
ก็ตรงนี้เป็นแรงตั้งใจของทางราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่า
ครับ ครับ
โดยเฉพาะท่านนายอำเภอและผมซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา
ครับ
ก็พยายามที่จะดำเนินการในเรื่องที่ดีเพื่อสนับสนุน
ครับเรียกว่าวันนั้นจะมีริ้วขบวนเป็นขบวนธงของแต่ละชาติด้วย
ให้ ใช่ครับคือผมได้หารือแล้วก็มีความตั้งใจว่า
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้นปีครับ
ครับ
มันจะเป็นปี เอ ซีหรือเป็นปีประชาคมอาเซียน
อืม ครับ
ก็เมื่อกี้ได้นั่งพูดคุยกับท่านนายอำเภอเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ท่านนายอำเภอบอกว่าน่าจะ
ครับ
หรือผู้ใหญ่ต้องทำ
ครับ
เหมือนกับว่ามีบัญชาสั่งให้ผมดำเนินการเลย
อืม
นะครับให้นำประชาคมอาเซียนทั้งสิบประเทศมา
ครับ
มาแสดงเป็นเชิงสัญลักษณ์
อืม
อย่างน้อยๆมีผู้แทนที่ว่าแต่งชุดของแต่ละชนชาติ
ครับ
ทั้งสิบประเทศเพื่อเข้าขบวนการแห่เรือหรือแห่รถพนมพระ
ครับ
ในวันที่เก้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ ครับ
ก็นี่คือความละเอียดมีอยู่แค่นี้ครับ
ครับ ครับ ท่านนายอำเภอครับ ในส่วนของการที่เราจะได้ดำเนินการต่อไป สมมติว่าในปีต่อๆไป เราจะได้ดึงเอาพี่น้องที่มาประกอบอาชีพในไทย ได้มาร่วมกับกิจกรรมแบบนี้ยังไงต่อไปครับท่านครับ
ครับอยากอยากจะมีอีกมุมหนึ่งที่อยากจะให้มองก็คือว่า
ครับ
ปีนี้นะฮะเศรษฐกิจในเรื่องของพืชสวนพืชไร่ไม่ดีเลยนะฮะ
อืม
ยางปาล์มก็ราคาไม่นิ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยทั้งในเรื่องของสังคมเศรษฐกิจการเมืองเนี่ย ก็ต้องเอาเรื่องประเพณีชักพระเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ต้องยึดน้อมนำ แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของ
ครับ
ในหลวงเนี่ยนะในเรื่องการพออยู่พอกิน
ครับ
พอมีได้แล้วเราจะต่อสู้กับเศรษฐกิจในปีห้าแปดเนี่ยมันมันไปไม่รอด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ผู้ใหญ่คิดแล้วก็เสนอผมผมก็นำเรียนท่านผู้ว่าสัตย์ป้องสัตยภูติเนี่ย
ครับ
ท่านก็เห็นด้วยเลยในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย
อืม
ภาคใต้ต้องยอมรับว่าไม่ดีเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะตามแนวพระราชดำริที่ต้องให้
ครับ
ไม่ว่าจะชาติใดนะที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ได้เรียนรู้นะเดินตามรอย
อืม
ในหลวงเนี่ยมันก็จะอยู่รอดได้
อืม
โดยนำเอาประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมา
ครับ
มารวมหล่อหลอมนะความสามัคคีความปรองดองเหมือนจะนำเรียนตั้งแต่แรกนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็จะได้ประโยชน์ครับ
อืม ครับ ท่านนายอำเภอครับ นี่ ทีนี้ในส่วนของทั้งอำเภอพุนพินของเราเนี่ย มีวัดที่เข้าร่วมในงานชักพระในปีนี้มากน้อยเพียงใดครับ
ก็เยอะฮะพื้นพินนี่กว้างขวางนะมีวัดวาอารามมากมาย
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ท่านเจ้าคณะอำเภอนะวัดดอนกฐินก็
ครับ
ก็มีความประสงค์ที่จะให้แต่ละวัดเนี่ยได้ได้เสนอแนวคิด
อืม
นะครับในการเข้าประกวดก็ดีอาจจะระดับใหญ่กลางเล็กหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละวัด
อืม ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าทุกวัดก็ยินดี
อืม
นะครับคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะน้อยกว่าห้าวัดนะครับที่เข้าไปร่วม
อืม
นะครับ
ครับ
โดยโดยมีทางเทศบาล นครนครสุราษฎร์ธานีเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดงาน
อืม ครับ
มหกรรมตรงนี้นะเพราะฉะนั้นของบ้านบางเบาก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ที่จะไปร่วมประกวด
อืม
แล้วก็นำแสดงถึงวัฒนธรรมอะไรต่างๆตามแนวคิดนะ
อืม
เพื่อเพื่อให้เผยแพร่สู่สาธารณชน
ครับ
แล้วก็ในวันนั้นสื่อมวลชนน่าจะมีมากนะครับคงจะได้เผยแพร่ไปทั่วโลก
อืม ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ที่ดีครับ
ครับ ครับ ท่านชาคริตครับ ทีนี้ในภาพของการที่ปีนี้ได้มีแนวทางในการดำเนินการแล้วครับ ปีต่อๆไปเรามองว่ายังไงบ้างในการสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนครับ
ครับในในในส่วนปีต่อๆไปนะครับผมคิดว่าถ้าปีนี้ การดำเนินการของเราเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
ครับ
ก็ปีต่อๆไปเราก็ก็คงจะต้องดำเนินการต่อ
ครับ
แต่มาในปีนี้นะผมได้รับแรงใจ
อืม
ได้รับแรงเชียร์จากพี่น้องในพื้นที่เยอะ ถามว่าในการจัดทำรถพนมพระเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณมากมาย
อืม
ลำนี้นะครับใช้งบประมาณไม่ต่ำจากหกแสนบาท
ครับ
ผู้ใหญ่เองก็ไม่มีตังค์นะครับไม่มีเงินแต่ได้รับการสนับสนุนมาจากหลายภาคส่วน
ครับ ครับ
จากภาคส่วนราชการจังหวัดจากอำเภอ
อืม อืม
จากชาวบ้านราษฎรในพื้นที่ และที่เป็นกำลังหลักนะครับในพื้นที่เนี่ยก็เราได้รับความร่วมมือจากพี่น้อง ผู้ที่มีความประสงค์ขอรับการจัดสรรที่ดิน
ครับ
จากองค์กรแนวร่วมแปดองค์กรนะครับที่จะใช้พื้นที่ในการจัดสรรที่ดินแปลงใหม่ในอำเภอเคียนซาเนี่ยก็ให้การสนับสนุนกันอย่างเต็มที่
ครับ
เพราะผมเชื่อมั่นว่า ถ้าทำอะไรจริง ชาวบ้านเห็นจริง ทุกคนมีความพร้อมที่จะช่วยเหลือ
ครับ
ก็ผมนำเรียนได้เลยว่าวันที่สองในการจัดงานสมโภช รถพนมพระเนี่ยเรามีทุน
อืม
จากการสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะครับเหมือนที่ผมได้กล่าวมา
ครับ อืม
เพราะนั้นถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
ครับ
และปีหน้าถ้าปีนี้เราทำคิดว่า สำเร็จที่ผลนะครับหรือว่าประสบผลสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ทางจังหวัดทางอำเภอและก็ทางผมหมู่บ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ตั้งใจร่วมกันเนี่ยผมคิดว่าปีหน้าในการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งขันเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ อืม
ก็จะมีรถพนมพระ ของสำนักสงฆ์บ้านบนไร่
ครับ
ตำบลตะปานอำเภอพุนพินเข้าร่วมขบวนอย่างแน่นอนนะครับผม
ครับ อ่าครับ ก็ติดตามกันได้ต่อไปนะครับ ทีนี้สุดท้ายอยากจะให้ทั้งสองท่านได้กล่าวทิ้งท้ายให้พี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ได้มาเที่ยวในงานชักพระทอดพระบาทที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็มาสัมผัสกับเรือพนมพระอาเซียนด้วย เชิญท่านนายอำเภอก่อนครับ
ก็ก็อยากเรียนจากนักท่องเที่ยวนะฮะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศนะฮะซึ่งซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season นะครับ
ครับ
ปัญหาต่างๆก็มีมากทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคมเรื่องความปลอดภัย ตอนนี้เพราะฉะนั้นอยากจะให้ยึดสามคำนะสามัคคีปรองดองสมานฉันท์
ครับ
นะครับแล้วการทำงานทุกเรื่องมันก็จะไปได้นะภายใต้การนำของรัฐบาลนะปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งซึ่ง ต้องมีกติกามากมายนะครับในเรื่องของความสงบเรียบร้อยเนี่ย
ครับ
มากกว่ารัฐบาลปกตินะเพราะฉะนั้นความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์สามคำนี้มันจะมันจะทำให้ประเทศไทยไปรอดครับ
อืม ครับผม ครับ ผู้ใหญ่ชาคริตเชิญครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปลายปีครับถือว่าเป็นประเพณีบุญใหญ่ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งสืบสานกันมายาวนานร้อยกว่าปีเกี่ยวกับประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งขันเรือยาว ในการแข่งขันเรือยาวครับก็ได้รับ ความเมตตา จากพระเทพพระราชสุดา ที่มอบถ้วย เกี่ยวกับการแข่งขันเรือยาวและในปีนี้ครับถ้าพี่น้องท่านผู้ชมทั้งประเทศที่นั่งชมรายการอยู่ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนสนุกหรือไม่รู้จะ อยากจะชมประเพณี ซึ่งมีมากว่าร้อยกว่าปีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับก็ขอเชิญพี่น้อง มาเที่ยวงานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งขันเรือยาวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับมาพบกันให้ได้นะครับวันที่ ห้าถึงสิบสาม ตุลาคมนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับงานประเพณีชักพระทอดพระป่าและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมมาร่วมทำบุญกับเรือพนมพระที่ของสำนักสงฆ์บ้านนนไร่นี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับท่านนายอำเภอไพศาลตรีธัญญานายอำเภอพุนพินนะครับและผู้ใหญ่ชาคริสศรีพรหมมิตรนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านบางเบานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เวลาจากรายการหมดลงแล้วนะครับเราทั้งหมดพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลากันด้วยบรรยากาศของการเรียกว่ามีการเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็ซ้อมกลองยาวกันด้วยนะครับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แห่งนี้นะครับและเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ